เอามาอีกอันไหนอีกบ้าง
อ๋อ
ของเฮียจีวรมาเลย
ของเฮียจีวรมาเลย
เออ เอาขอบคุณมากๆสาธุ
อืม
มาจากกรุงเทพเลยมาจากไกลเลย มากลายเห็นมั้ย
อืม
เออ เอาอย่างเยอะเลยเฮียจีวร
เดี๋ยว
อย่างเยอะเลยรู้ มันคืออย่างแน่นะวะ
อ่ามันคืออย่างเนาะ
มันคืออย่างแน่วะ
ครับ
ของก้อนทองก็มี
อาหารเปียกค่ะ
เออสาธุ ของตัวดำก็มี
ดำก็มี
อ่าสาธุอันนี้อะไร
อันนี้ของมาเลย
มีค่าของต้องดูโอ้ยก้อนทองก้อนทองกัด
เยอะ เยอะมากเลย
กัด
โยมไม่ต้องถืออะไรมามากขนาดนี้มันเยอะมากเลย
อันนี้ อันนี้ โอ้ยโอ้ยพระอาจารย์ก้อนทองกัด
เข้าใจไหม ไม่เอา
บอกว่านาน
โอ้ยพระอาจารย์
ก้อนทอง
นานมาทีครับ
ก้อนทองกัด
ดูดิ
พระอาจารย์
ก้อนทอง
ก้อนทองจับเลย
มาเล่นแล้ว
หมันเขี้ยวก้อนทองหมันเขี้ยว
อันนี้ลูกสะใภ้ฝาก
โอ้อันนี้ยังเยอะเลย
อ่า
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นขนม
ขนมแมวเลีย
โอ้อย่างแพงเลยนะ
แล้วไม่มีปลาด้วยนะคะ
อ่าอย่างแพงมากเลยตัวนี้อย่างแพงนี่
ปลา
จุดที่ห้าแปดสิบบาทเลย
อันนี้ของเป็นลูกประทับลูกลูกสะใภ้นะ
เออสาธุสาธุเอออ้าว
ลูกสะใภ้ฝาก นะ
ผมใช่ครับ
สาธุ
อ่า
ขอบคุณมากๆสาธุ ฮะ โอ้ยได้อย่างเยอะเลยมาลาสิกินยังก่อนเมื่อกี้คือกินไปแล้ว มาลาเมื่อกี้ก็กินไปแล้ว